นิทานเรื่อง เจ้ากระรอกกับผลไม้แบ่งปัน ณ ป่ากว้างใหญ่ มีเจ้ากระรอกน้อยชื่อว่า จิ๋ว วันหนึ่ง จิ๋ววิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้และพบลูกพลับสุกลูกหนึ่งตกอยู่ใต้ต้น ว้าว ลูกพลับน่ากินจังเลย จิ๋วดีใจมาก แต่ขณะที่จิ๋วกำลังจะกิน ลูกนกตัวหนึ่งก็บินมา ขอโทษนะจิ๋ว ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยวันนี้ จิ๋วหยุดคิดและยื่นลูกพลับไปให้ แบ่งกันเถอะ เราจะได้อิ่มด้วยกัน ลูกนกยิ้มกว้าง ขอบคุณจิ๋วอย่างซาบซึ้ง ทั้งสองแบ่งลูกพลับกันคนละครึ่ง อิ่มท้องและมีความสุข ต่อมา ฝนตกหนักจนบ้านของจิ๋วถูกน้ำท่วม จิ๋วต้องหาที่พักใหม่ ลูกนกจำได้ว่าจิ๋วเคยแบ่งอาหารให้ จึงพาเพื่อนๆมาช่วยสร้างบ้านให้จิ๋วหลังใหม่ จิ๋วรู้สึกอบอุ่นใจที่มีเพื่อนคอยช่วยเหลือ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การแบ่งปันเล็กๆ อาจนำมิตรภาพและความช่วยเหลือกลับมาหาเราในวันที่เราต้องการมากที่สุด ขอให้ทุกคนฝันดีนะคะ